แต่มันไปทางอื่นมันนะครับฐานอยู่ทางอื่นผมไปทางอื่นนะครับ
นั่นแหละ ว่ามันตายมันยังหันกำลังหันมันนี่
หากินเขียมมาแล้วนะครับเนาะ
เดี๋ยวยังทำโลก
ตั้งกลาง เดี๋ยวได้ละ
เปิ้นยังมาดูบ่ง่ายนำเลยนะเชาะเชาะเชาะ
ป้องเอาขอบคุณครับ
โอ๊ เออ Thank you.
ครับผม รอเดียวเนาะแป๊บเดียวแล้วครับ
ครับ เลย
เอาเลยที่ส่งตรงก็ได้
เอาแล้วเจ้าน้องจะฟัง
เอาไปใส่ถังน้ำแข็งดีกว่าที่แบบคนทำมันนอนอ๋อหมายถึงว่าเป็นกล่องแล้ว เอาดูใหม่มา
เดี๋ยวจะเอามาเออ เอาผมว่าห้างเจ้านะครับ
บอกคนตันอันนี้
ไม่ได้มาตัน
มาถึงมาเลยก็ว่ากำลังมา
กำลังมานะครับ
นี่มันคนก็จอดรถง่ายเนาะ
นั่นเนาะ
อ่า
จ้างหน่อย โอ้กุญแจบ้านเนาะ
กระเดียวเนาะเดี๋ยวไว้เถอะครับอาจจะไปไหนอยู่
มีไปได้เข้าบ้าน
มันเขาหังรูเอามือหมดนะครับนะ ผมพูดตันผมจะกินน้ำสักกำยังไม่ได้กินนะครับนะ
โอ้ ย่างล่ะย่างกินล่ะ
นั่งกินน้ำก่อน <laughs> เติม
เออ เป็นลม
ผมก็ขยากสิ่งตึกอะ
พลังกัน
โอ้ย กี่โมงล่ะมาขายน่ะ
ฮะ
ขายได้กี่โมงล่ะ
มาแต่เจ้าแล้วครับ
อ้าวหมดแล้วกันก็ไม่ไปเลย
บะมดครับน้ำหมูมีก็ได้ผมกินคนเดียว ผมจะไปซื้อปินโคผมซื้อน้ำแข็งไว้อะ
อืม
ถ้าขยาก เดี๋ยวก็ไปกินมันต้องจับในมันอ่ะ
เมินว่าจะหมดอ่ะ ที่สวนมันอ่ะ เจ้าอ่ะ
ผมจะซื้อไว้หลายปีนะครับ
อ๋อมีขายได้เลยเนาะ
ครับผม
แล้วมาขายนี่ตึงวันเหรอ
ปวดตึงวันละครับ ถ้าผมว่านี่ลงผมก็จะขายนี่นะครับ แต่ผมมาพูดลงผมก็จะขายพูดนะครับ
อ่า
ถ้าตั้งถวายประมาณผมก็อยู่ตั้งถวายประมาณ ถ้าตั้งสังกะแปงผมก็อยู่สังกะแปงวะครับ
ใช่
อืมซื้อหลายสิ
เหมาได้หลายตีเนาะ
ครับ
ซื้อไหนใกล้ก็ขายใกล้เลยนะ
ซื้อในใกล้ขายหันครับ
อืม
มันแพงเหรอซื้อผียังไงเนี่ย
อืม
ห้างเจ้าผมซื้อปีละ7,000นะครับ
อ๋อ
ปีผู้หัวลงมาขายแล้วครับ
อืม
จ้างเป็นกิโล
มันแพงเนาะ
กิโล50 บาท
เออ จ้างตอนดิบตอนไม่ได้ซับเลยนะ
ไม่ได้ทราบแล้วครับ
อ๋อก็โล50ล่ะ
ครับผม คือผมไปส่งคุณหนองควายบ้านพรนุ่น ถ้าไปทางนี้ก็ประมาถวายมากาด
โอ้อันนี้มีอันเดียวอีก
ครับเนี่ยเดียวครับ
แกน้อยได้
ครับ
ถึงเอาไปหูเขากับบัว
นี่เห็นมีอยู่ด้วย
เออมี น่าจะน้อย
ผมมีแล้วครับ
กะ
ถ้ามันมีผมก็บอกเอาผมบอกวางหรอก <laughs> มีหรือว่า
ที่เปิ้ นที่เส้นพุ่นมันมีนั่งเนาะแต่เปิ้นโบะใส่ถุงไว้เรียบร้อยเนาะ
เกิดบูดนะเกิดเขาซึม
อ๋อเจ้าแม่น
คนนั้นผมคอขาวก็
มันฮ้อนเนาะ
เนี่ย
มันต้องว่าห่อนะโดนนั่นยาผมคอขาวมันอย่างกับปูน
นะ
เนี่ยครับปูนดังแล้วมันนอส้มเนี่ยขาวได้ครับผมขอถามว่านอส้ม
อ๋อ
ผมมาเนี่ยผมไปช่วยเขาขุดโตขุดตัง
เป็นคนบ้านไหนนะ
แต่ไปเหงเนี่ยครับ
อ๋อ
สมัยเฮียงวะ
แต่ไปเหงอย่าง
โอ้สมัยเฮียงเหรอ
ฮะ สับไปเหงอยู่สับเหงอยู่นั่งได้
อยู่หน้าปั๊มกูเรียน
หน้าปั๊มผู้เลิงมันไม่ใช่คนจะไปเหงได้นี่
อยู่มา 5 ปีแล้ว
เจ้าอยู่
คนนั้นก็มันจะคนจะไปเหงได้นี่
หนึ่งเอ้ยหนึ่งงานบาดแต่ไม่รู้จักไงล่ะ
ก็พอหน้าก็หู้นี่
<laughs>
เป็นเคยเป็นเอาลูกไผ่ถามไม่นะ
เอาแผงซ่อมรถเนี่ยไปดูซ่อมรถ
อ๋ออยู่อู่ซ่อมรถนะครับ
ครับ
อ๋อ โอเค ลูกมือขวาไฟมีขวามือ
ครับ
นี่กับหม้อ
เออน่ะน้ำ นิกนิกนี่เนาะ
โอ้ แล้ว
กำนานกำนาน
ก็ดีเจ็บ
มึนแล้วเนี่ยได้เอามาลงเนี่ย
ปียิ่งล่ะ
เนาะ
ปีละหนึ่งข้าง
ปีละหนึ่งครั้ง
อืม ของสดๆต้องกิน ปีละหนึ่งครั้ง
เออได้มาจำนานมันได้
อาจารย์น้ำตาลได้
ช่วยไง เอาอย่างที่เขาตอนน่ะก็ หน้านมเหรอ ถ้าว่าอันไปป้อมโน้ ตอนแล้ว
นั่นเป็น รอก่อนท่านมาแล้ว
เขาไปบ้านได้รอมา เดี๋ยวไปแจกเย็น
โอ้อยากให้มันได้กิน
น่าสงสารของแก ตายแล้วนี่แล้วอ่ะนะ
ไข่เป็ดไข่เป็ดเนี่ยหลุมหลุม
อ้าวสองถุง80 บาท
เดี๋ยวถุงเช้าเอาถุงเราเนาะ ว่า
ถ้าผมถึงว่าจะใส่เงินถุงเช้านะมัน
หลายคนอยู่นะ
ได้นี่ ได้
จะเอาตัวใด
ฮะ
สัก20 บาทบ่เนาะ
เออเออสาวกับสาว
เอาอีกดีกว่าแบ่งประกันคนจะไปกินคนเดียวมัน
เออ เออแบ่งกันกิน แต่ เดี๋ยวผูกก็มา
มันโวยเลยแหละ
ผมโบ๊ะบัดตันนะครับ
ซื้อไหม เอ็นดูคนโบ๊ะ
ชื่อเขาหลายวันยังมาวันน่ะ
เดี๋ยวว่าเออตัวนี้ไปมันก็มึนนะเนี่ยฮะ
นี่เปิดเอาเปิดนั่นไป
อันนี้คนละ
เปิดเอาหนักว่ะ
ต้องเป็นยังแฟง รอบสุดท้าย
เอาไปดักอยู่ในสวนมันก็ได้ครับ
ป่าต้นนมดี
อ่อนดี คนเท่าสอบ
นะครับ
เจ้า
เอาเดี๋ยวนะ
เจ้า
โบ๊ะ
คน
เลย
เอา
ทานนะ
30
อี 30ได้
เจ้าชีตึก
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ
อะไรอ่ะลูกว่า อะไรอ่ะงูเห่า อะไรอ่ะ